คนที่ไม่เคยมาอยู่เหมือนผม ก็จะไม่มีทางเข้าใจว่า เวลาผ่านไวแค่ไหน แป๊บๆก็เหลือร้อยกว่าวันละ หลังจากเตรียมตัวสอบแบบจริงจังมาสี่เดือน ผลสนามจำลองก็ออก คะแนนผมเพิ่มจาก สี่สิบแปด เต็ม สามร้อย ไปที่ หนึ่งร้อยห้า แต่มันก็ยังไม่มากพอที่จะเข้าคณะที่ผมใฝ่ฝัน
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
ผมจึงกลับไปดูจุดผิดพลาดและวันจริงต้องได้มากกว่านี้
ที่อยู่สูง ยังไงจะขอลองดูสักที
ในขณะที่ผมนั่งเรียนอยู่กับเพื่อน ผลรอบ portfolio ก็ออก
มึงหาไฟล์ใช่ไหม
เอ่อเดี๋ยวนะ
ผมไม่ติดรอบ port ครับ หลายคนคงคิดว่าผมจะมานั่งเสียใจที่ไม่ติดรอบ port แต่แปลกมาก ผมกลับยิ่งมีไฟในการอ่านมากขึ้น
รู้ว่าเราแตกต่าง
เหลืออีก สามสิบ วันก็จะสอบแล้ว ช่วงนี้ผมนั่งทำข้อสอบเก่ายาวๆเลย คลิปหน้าจะเป็นคลิปที่ผมไปสอบจริง แล้วก็เปิดผลคะแนนจริง แล้วทุกคนจะได้รู้ว่าผมติดที่ไหน
ไม่ได้หรอก แต่คำว่ารักมันสั่ง